สวัสดีค่ะเพื่อน จะมาตำถั่วเด้อนี่ เขาเอิ่นถั่วอะไรนะ ถั่วปีเนาะ มาตำถั่วกันค่ะ ถั่วปีเด้อพี่น้อง มาตำกันค่ะ มาตำกัน พริกขี้หนูกระเทียมเตรียมพร้อมแล้วค่ะ มาตำกันเด้อค่ะ ตำถั่วปีกินกับข้าวเหนียวร้อนๆค่ะ แล้วก็มีไข่ต้มนะคะ มากินด้วยกันค่ะ มาเริ่มตำกันเลยนะคะ ถั่วปลีค่ะ ถั่วปลี ถั่วม่วง มาเด้อค่ะพี่น้อง มาตำกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาตำถั่วกับยายไก่ค่ะ ยายไก่มาตำถั่วเด้อนี่ ยายไก่จะตำถั่วปีค่ะ ถั่วปี เคยกินบ่ ถั่วปีเด้อพี่น้อง ถั่วปีมันแซ่บ มาตำถั่วปีด้วยกันนะคะ อร่อยค่ะ อร่อยมากนะคะเพื่อนๆ เคยกินไหมคะ ถั่วปลีค่ะ ถั่วปลี ถั่วปีนะคะ มาตำถั่วปีกันนะคะ มา ล้างให้สะอาดแล้วเราก็มาตำกันค่ะ หั่นใส่เลย ล้างสะอาดแล้วมาหั่นใส่เลยค่ะ มาตำถั่วปีกันนะคะ อร่อยอร่อยด้วยกันค่ะ ไม่ค่อยเจอนะ ถั่วปีเนี่ย เพิ่งจะเจอวันนี้แหละ ตำให้อร่อยเลย เคยกินบ่ ถั่วปีค่ะพี่น้อง ถั่วปี มาตำถั่วปีกันนะคะ อร่อยอร่อยด้วยกันค่ะ มาตำกันนะคะ มาตำถั่วปีด้วยกันค่ะ อร่อยอร่อยด้วยกันนะคะ ผู้ใดเคยกินแน่ ถั่วปีนี่มันแซ่บเด้อพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวเนาะ แล้วก็มีไข่ต้ม มาอร่อยด้วยกันนะคะ ยายไก่ตำถั่วค่ะ ถั่วสีม่วงนะ ใครเคยกินบ้าง ถั่วสีม่วง มาตำกันค่ะ แซ่บๆ ตำให้แหลกๆ มันจะได้เข้าเครื่องนัวๆ แซ่บๆเด้อค่ะ แซ่บๆ มาแซ่บนำกันค่ะ มาแซ่บนำกันเด้อ มาจ้า ตำถั่วละเอียดแล้วเราก็มาใส่เครื่องกันนะคะ เพื่อนๆ มาใส่เครื่องกันค่ะ ใส่น้ำตาลทรายไปนิดนึงเด้อ ใส่น้ำตาลทรายไปนิดนึง แล้วก็มาใส่มะนาวกันค่ะ มะนาวนะคะ มะนาว เติมมะนาวลงไปเด้อ ไทยชูรสค่ะไทยชูรสใส่ไป มะเขือเทศเด้อค่ะพี่น้องใส่มะเขือเทศน้ำ มะเขือเทศค่ะ ปลาร้าขวดเรานะคะปลาร้าขวด ปลาร้าขวดของเราค่ะ ใส่ปลาร้าปลากระดีไปหน่อยนึงนะมันจะได้หอมค่ะมันจะได้หอม ชอบกินนะปลาร้าปลากระดีหอมหอม ปลาร้าปลากระดีเขาคั่วค่ะหอมดีค่ะ ใส่ไปนิดนึงพอเดี๋ยวเค็ม เดี๋ยวเค็มนะคะ มา แล้วก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะมาคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ใส่เครื่องเสร็จแล้วก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ น่ากินน่ากินตำถั่วม่วงค่ะ ตำถั่วปีเด้อเคยกินบ่พี่น้อง ถั่วปี มาแซ่บน้ำกันค่ะมาแซ่บน้ำกัน ยายไก่ก็จะใส่น้ำตาลปี๊บสักหน่อยนึงแล้วก็ชูรส แล้วก็น้ำมะนาว น้ำปลาร้าก็เค็มอยู่แล้วไม่ต้องใส่น้ำปลาหรอกเดี๋ยวกินไม่ได้ ชิมก่อน ใส่มะนาวไปอีกค่ะมันไม่เปรี้ยว น้ำปลาร้าไปหน่อยนึงพอ พอแล้ว เดี๋ยวเค็ม โอ้ยเป็นตาแตกนัวนัว เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะเราก็มาตักใส่จานกันเด้อตักใส่จานกัน เสร็จแล้วนะคะมา เราก็มาตักใส่จานกันค่ะ ถั่วปี น้ำลายไหลเด้อพี่น้อง เคยกินบ่ถั่วปีตำนี่ถั่วสีม่วงนะ ถั่วข้าวก่ำเขาเอิ้นว่าถั่วข้าวก่ำเนาะ มากินตำถั่วด้วยกันนะคะโอ้ มันติดครกเยอะเนาะเดี๋ยวขอดเอาสักหน่อยก่อนเสียดายมันค่ะ ถั่วข้าวก่ำค่ะ เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วค่ะมากินด้วยกันนะคะอร่อยอร่อยด้วยกันค่ะ กินตำถั่วนำกันค่ะพี่น้องจ๋า แซ่บแซ่บด้วยค่ะตำถั่วเขากำค่ะตำถั่วปี มากินนำกันด้วยค่ะแซ่บแซ่บ